โอ้ โซโล่ B1
เอ
พี่เจมส์หลอยปืนเข้า เข้าลองไปเลยเข้าลองไปเลย
A short พี่เจมส์
โลตัว
โดนหัวไม่ตายเออ
เอ้า
เออพี่เบียร์โดนยิงโดนว่ะ
กูยิงไม่โลแล้วเหรอวะ อ๋อ
เอ็ดไปเลยจ้า
ท่านบอกนี่เฮียกูเนี่ยแหละกู 6K เล่นได้แค่นี้แหละโทษที พี่บอกว่านี่เออ 6K เล่นได้แค่นี้แหละโทษทีเอ็ดอะนะอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวมันเอาจริงพี่ใจเย็น
อ๋ออ๋อโทษโทษโทษ